เพื่อนๆ น่าจะเคยได้ยินทฤษฎีที่บอกว่าสัตว์บกอย่างเราๆนั้นแท้จริงมีวิวัฒนาการมาจากสิ่งมีชีวิตใต้พื้นมหาสมุทรทั้งสิ้น เพราะว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตนั้นมันอยู่ที่ใต้น้ำยังไงล่ะ ว่าแต่ใต้น้ำแบบไหนอะทำไมถึงไปเกิดใต้น้ำซึ่งถ้าใครก็เคยได้ยินหรือว่าสงสัยแบบนี้เหมือนกัน งั้นวันนี้เราก็ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ ชีวิตบนโลกนี้นะคะ เริ่มต้นมาจากในมหาสมุทรซึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่ข้อมูลวิทยาศาสตร์ธรรมดาธรรมดาค่ะที่เราจะเล่าต่อไปนี้ แต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นอันน่าทึ่งสำหรับทุกสิ่งที่เรารู้จักกันในวันนี้เลยถ้างั้นเราย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของชีวิตกันเถอะค่ะ ไปเริ่มที่ปล่องน้ำร้อนกันเลยค่ะ นักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อกันนะคะว่าชีวิตแรกเริ่มเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในที่ที่ดูเหมือนจะไม่สามารถมีอะไรอยู่รอดได้เลย นั่นก็คือ ปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลลึก หรือที่เรียกว่า hydrothermal vents ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือรอยแยกในพื้นผิวโลกใต้ทะเล ที่มักพบในบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัว อย่างเช่น รอยต่อของแผ่นเปลือกโลก น้ำทะเลที่ไหลลงไปในรอยแยกเหล่านี้ ก็จะถูกทำให้ร้อนขึ้นจากแมกมาที่อยู่ใต้เปลือกโลก และพุ่งกลับขึ้นมาพร้อมกับสารเคมีและแร่ธาตุหลายชนิด เช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์และเหล็กค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่ร้อนระอุและเต็มไปด้วยสารเคมีและพลังงานที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นปฏิกิริยาที่นำไปสู่ชีวิต แถมยังเป็นสถานที่ที่สิ่งมีชีวิตดั้งเดิมของโลก สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมสุดโหดซึ่งเหมือนกับโรงงานเคมีธรรมชาติที่สร้างชีวิตขึ้นมาเลย ว่าแต่ทำไมที่นั่นถึงพิเศษล่ะ คืองี้ค่ะ ที่นั่นมันเหมือนโรงงานผลิตชีวิตเลย น้ำร้อนที่พุ่งออกมาจากปล่องสามารถมีอุณหภูมิถึง สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส แต่กลับอยู่ติดกับน้ำทะเลที่เย็นจัดประมาณ สอง องศาเซลเซียสทำให้เกิดความต่างของพลังงาน ซึ่งเหมาะกับปฏิกิริยาเคมีที่จำเป็นในการสร้างโมเลกุลอินทรีย์ แถมยังมีสารเคมีจากปล่องน้ำร้อนด้วย อย่างเช่นที่บอกไปนะคะไฮโดรเจนซัลไฟด์และแร่ธาตุโลหะหนักค่ะ อย่างเช่นเหล็กและนิกเกิล ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสำคัญในกระบวนการทางเคมี ที่นำไปสู่การก่อตัวของกรดอะมิโนและโมเลกุลอินทรีย์อื่นๆ ซึ่งเป็นอิฐก้อนแรกของชีวิตเลย แถมแถวนั้นยังมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอีกด้วย เพราะว่าใต้มหาสมุทรลึกนั้นมีสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างเสถียรและปลอดภัยจากรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งพวกนี้มันเป็นอันตรายต่อโมเลกุลอินทรีย์ แถมยังปลอดภัยจากอันตรายภายนอกทำให้โมเลกุลเหล่านี้มีโอกาสรวมตัวกันเป็นสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ ไม่พอนะคะ ตรงนั้นนะเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตโบราณด้วย แบคทีเรียโบราณที่อาศัยอยู่ในปล่องน้ำร้อนแสดงให้เห็นนะคะว่า ชีวิตสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่สุดขั้ว และพวกมันก็อาจเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมของโลกด้วย การค้นพบปล่องน้ำร้อนเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องอาศัยพลังงานจากแสงอาทิตย์เสมอไป สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกหลากหลายชนิดนะคะ ก็สามารถใช้พลังงานจากสารเคมีแทนได้เลย ซึ่งปล่องใต้ทะเลลึกเนี่ยก็ถูกค้นพบในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โดยนักวิทยาศาสตร์นะคะ ครั้งแรกในมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้หมู่เกาะกาลาปากอส การค้นพบครั้งนี้นะคะ เปลี่ยนมุมมองของพวกเราเกี่ยวกับชีวิตเลย เพราะพวกเขาพบว่ามีระบบนิเวศที่หลากหลายอยู่รอบๆปล่องน้ำร้อน นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตในบริเวณนี้ด้วย อย่างเช่นหนอนท่อ หอยและแบคทีเรีย ก็สามารถอยู่รอดได้โดยไม่ต้องพึ่งพาพลังงานจากแสงอาทิตย์ แต่ใช้พลังงานจากสารเคมีแทน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแสงค่ะ นอกจากนี้การค้นพบนี้ยังทำให้เราตั้งคำถามกับชีวิตนอกโลกด้วยค่ะ เพราะว่าปล่องน้ำร้อนใต้มหาสมุทรเนี่ยยังเป็นตัวอย่างสำคัญค่ะ ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์มองหาชีวิตในสถานที่คล้ายกันบนดวงจันทร์และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ อย่างเช่น ดวงจันทร์ยูโรปาและเอนเซดาลัสของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่มีมหาสมุทรใต้ชั้นน้ำแข็ง และถ้ามีปล่องน้ำร้อนเหล่านี้แล้วก็ก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ก็ได้นะ ในส่วนของหลักฐานอื่นนะคะ ก็คือหลักฐานจากฟอสซิล เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบหลักฐานฟอสซิลเก่าที่บ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนอย่างเช่นยูคาริโอตหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์ซับซ้อนนะคะ พัฒนามาจากสิ่งมีชีวิตง่ายๆใต้น้ำก่อนที่บางส่วนจะย้ายขึ้นไปอาศัยในน้ำจืดและบนบกค่ะ ยูคาริโอตคือสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์ซับซ้อน ซึ่งแตกต่างจากโปรคาริโอตตรงที่มีนิวเคลียสและออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม อย่างเช่นไมโทคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ซึ่งทำให้เซลล์เหล่านี้สามารถจัดระบบการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ยูคาริโอตยังถือว่าเป็นก้าวสำคัญของวิวัฒนาการ เพราะว่าพวกมันเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ อย่างเช่นพืช สัตว์ และมนุษย์ ความซับซ้อนเนี่ยเกิดขึ้นจากการรวมตัวของเซลล์แบบง่ายๆ เมื่อประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองพัน ล้านปีก่อนค่ะ และนี้อาจบ่งบอกว่ามหาสมุทรนั้นเป็นบ้านหลังแรกของสิ่งมีชีวิตมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ และถ้าลองคิดถึงช่วงเวลาที่ชีวิตแรกเริ่มถือกำเนิดขึ้นบนโลกประมาณ สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ด พันล้านปีก่อน โลกของเรานั้นเต็มไปด้วยแบคทีเรียแบบง่ายๆที่ไม่มีออกซิเจน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เติบโตในมหาสมุทรที่มีบรรยากาศลดลง ซึ่งทำให้โมเลกุลอินทรีย์คงตัว พวกมันเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญของทุกชีวิตในปัจจุบันเลยค่ะ แล้วสุดท้ายมีสิ่งมีชีวิตแล้วใช่ไหม ก็ต้องมีวิวัฒนาการที่เป็นกุญแจสำคัญอยู่ ในมหาสมุทรมีสิ่งมีชีวิตที่ต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาลอย่างเช่น การแย่งอาหารที่มีจำกัดอยู่แล้วเนาะ และการหลบหนีผู้ล่าที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง สิ่งเหล่านี้ค่ะ กระตุ้นให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดปรับตัว โดยการเคลื่อนย้ายไปยังที่ใหม่อย่างพื้นดิน ซึ่งมีอาหารมากขึ้น เช่น พืชริมฝั่งน้ำ และก็มีผู้ล่าน้อยกว่าด้วย เมื่อวิวัฒนาการดำเนินไป สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็ค่อยๆพัฒนาอวัยวะที่เหมาะกับชีวิตบนบก อย่างเช่น ครีบที่เปลี่ยนเป็นขา และระบบหายใจที่ใช้รับออกซิเจนจากอากาศ ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสัตว์บกในยุคต่อมาค่ะ ชีวิตเริ่มต้นจากมหาสมุทรซึ่งเป็นเหมือนแหล่งเพาะพันธุ์แห่งชีวิต แต่ด้วยพลังของวิวัฒนาการและการปรับตัว สิ่งมีชีวิตก็สามารถออกจากน้ำและสร้างโลกบนบกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายแบบที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน นี่แหละค่ะคือเรื่องราวของการเดินทางสุดยิ่งใหญ่ของชีวิตบนโลก และถ้าใครยังไม่จุใจนะคะ ในคลิปหน้าเราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่า สิ่งมีชีวิตที่ขึ้นมาจากบนบกเนี่ยจะต้องผ่านการปรับตัวยังไงบ้างถึงได้มาเป็นสัตว์บกแบบเต็มตัว คอยดูคอยฟังกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดู และกดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ